ช่วงนี้นะคะพูดคุยกับนักวิเคราะห์แล้วก็วันนี้เราเปิดสายด้วยนะคะคุณผู้ชมท่านไหนอยากปรึกษาภาพรวมการลงทุนในพอร์ตของท่านกับนักวิเคราะห์ก็เดี๋ยวทยอยโทรเข้ามา 023383831 ถึง 3 นะคะเปิดกันสั้นๆนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.เมย์แบงก์กิมเอ็งนะคะอยู่ในสายกับคุณมยุรีโชวิกรานค่ะสวัสดีค่ะคุณมยุรีคะ ค่ะเดี๋ยวจะต่อสายคุณมยุรีนะคะแต่ถ้าหากว่าไปดูภาพของ SET Index นะคะจะเห็นเลยว่าดัชนีหุ้นของบ้านเราเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาลงมาใกล้จะถึงแนวรับสำคัญที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะคะว่าเป็นแนวรับที่น่าจะแข็งแกร่งแล้วก็รับอยู่ที่ 1,280 จุดนะคะ 1,280 จุดเป็นแนวรับที่ถ้าหากว่าหลุดลงไปแล้วโอกาสที่จะลงไปลึกนั้นมีสูงพอสมควรนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถือเป็นจังหวะที่ดีสำหรับใครที่ต้องการจะทยอยซื้อ LTF ด้วยนะคะแนวโน้มของ SET Index ในช่วงบ่ายนี้จะลงไปลึกกว่านี้ไหม 1,280 จะรับอยู่ไหมนะคะไปคุยกับคุณมยุรีกันอยู่ในสายแล้วนะคะคุณมยุรีสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะภาพของตลาดหุ้นไทยในช่วงบ่ายนี้โอกาสที่จะลงไปลึกกว่านี้มีไหมคะ
ก็คงจะดูตรงแนวรับถัดไปคือ 1280 นะคะ ก็น่าจะทำงานได้ค่อนข้างดีก็ต้องเรียนว่าอย่างนั้นนะคะ ก็
ค่ะ
คิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตลาดยังรอความชัดเจนทั้งในส่วนของตัวกรีซนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังทาง EU เองเนี่ยไม่ได้ข้อสรุปว่าจะให้เงินเมื่อไหร่นะคะ ก็คือว่าจะต้องมีการประชุมกันอีกทีหนึ่งคือวันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะ ก็ทำให้ประเด็นของทางกรีซน่าจะกดดันตลาดใน
ค่ะ
ยุโรปบ่ายวันนี้นะคะ แล้วก็ประเด็นเรื่องของ fiscal cliff เองเนี่ยก็คงจะต้องรอดูกันเหมือนกันนะคะ ว่าการประชุมสภาคองเกรสเองเนี่ยในวันที่ 26 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมเนี่ยจะมีแนวโน้มออกมาอย่างไร แต่ว่าก็แนวโน้มในตลาดที่เขามีการคาดการณ์กันไว้ว่าน่าจะออกมาในลักษณะที่เป็นลักษณะของการประนีประนอมนะคะเพียงแต่ว่าในระหว่างทางตรงนี้ก็ยังมีความไม่แน่นอนก็คงจะต้องเรียนว่าตลาดก็คงจะลดความเสี่ยงนะคะด้วยการกลับไปถือตัวสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน้อยนะคะก็คือกลับไปในส่วนตัวพันธบัตรนะคะแล้วก็ทำให้ตลาดโดยรวมในภูมิภาคเอเชียนะคะตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีก็ไม่ได้ช่วยให้ภาพของเอเชีย ในช่วงวันสองวันนี้เนี่ยมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะคะตลาดหุ้นไทยก็แนว 1,285 จุดเนี่ยในช่วงบ่ายก็คงจะต้องรอดูกันนะคะถ้า ทางศาลปกครองนะคะมี ความชัดเจนนะคะในกรณีของ ยื่น
ค่ะ 3G ใช่ไหมคะ
ระงับฉุกเฉินนะคะในส่วนตัว 3G นะคะถ้ามีความชัดเจนออกมาในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เซนติเมนต์ของตลาดเนี่ยกลับมามีการฟื้นตัวได้เหมือนกันนะคะดังอย่างไรก็ตามก็คงจะต้องตามดูกันนะคะในประเด็นต่างๆทั้งในแล้วก็นอกประเทศนะคะในช่วง
ค่ะ
1-2 สัปดาห์จากตรงนี้เรามองว่าตลาดคงจะไซด์เวย์นะคะแล้วก็คงจะไปเห็นภาพ direction กันอีกทีก็คงจะเป็นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะก็คือช่วงที่มีการเปิดสภานะคะทางของเราเองที่เป็นเรื่องของการอภิปรายนะคะในวันที่ 25 26 แล้วก็ของทางสหรัฐอเมริกาที่เป็นสภาคองเกรสด้วย
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะปรับกลยุทธ์ในช่วงที่กรอบ sideway อย่างที่ทางเมย์แบงก์กิมเองบอกนะคะ ก็โทรมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์ได้นะคะ มาแล้วหนึ่งสายนะคะ คุณบีสวัสดีค่ะ คุณบีคะ
ฮัลโหล
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ รบกวนคุณมยุรีช่วยวิเคราะห์ตัว PF ให้ด้วยค่ะ แล้วขอแนวรับด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของตัวพฤกษานะคะแนวรับสำคัญเลยนะคะก็จะอยู่ที่บริเวณ19 บาทนะคะบวกลบจะอยู่แถวๆนี้นะคะก็คิดว่าถ้าเกาะตรงแนวบริเวณ19 บาท19 บาท 50ได้นี่ก็คิดว่าคงน่าจะเป็นลักษณะการพักฐานก่อนนะคะในช่วงสั้นของตัวพฤกษาแล้วก็อาจจะกลับไปอีกทีคือตรงบริเวณแนวต้าน20 บาทนะคะแล้วก็ไฮเดิมที่เคยขึ้นไปทดสอบก็คือ20 บาท 75 สตางค์นะคะแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสที่4น่าจะยังดีต่อเนื่องจากไตรมาสที่3นะคะเพราะว่า ในส่วนตัวการทยอยเปิดโครงการต่างๆแล้วก็รับรู้นะคะในส่วนตัวโครงการเนี่ยก็น่าจะเรียกได้ว่าน่าจะพีคนะคะกำไรน่าจะพีคสุดในไตรมาสที่4ของปีนี้นะคะก็แนวโน้มยังเป็นบวกอยู่นะคะสำหรับตัวพฤกษาเพียงแต่ว่าราคาหุ้นขึ้นมาเยอะนะคะนับตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมานะคะระดับประมาณ14บาทเนี่ยขึ้นมาไฮสุด20บาทนะคะก็ขึ้นมาเรียกว่าหลายสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันก็คงอาจจะต้องเข้าสู่ช่วงของการพักฐานสักระยะหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ มีการคำนวณเรื่องของมูลค่าหุ้นในปีหน้าหรือยังคะ
ในส่วนของตัวพฤกษานะคะจริงๆเราใน sector นี้เราจะชอบตัว Q House มากกว่านะคะแต่ว่าถ้ามองกันในส่วนตัวพฤกษาตัว
ค่ะ
Fair Value นะคะของหรือว่าราคาเหมาะสมในปีหน้าของพฤกษาจะอยู่ที่23บาทค่ะ
ค่ะ 23 บาทนะคะ
ค่ะ
มีสายเข้ามาเพิ่มเติมไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถามได้เลยค่ะ
อยากถามไม่ตัว TRT ค่ะ พอลงทุนได้ไหมคะ
ตัวไหนนะคะ
TRT ค่ะ หุ้นหม้อแปลงค่ะ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ คุณมยุรีสะดวกไหมคะ
ในส่วนตัว TRT ทาง Maybank เองไม่ได้วิเคราะห์ทางด้านปัจจัยพื้นฐานนะคะแต่ว่ากดเข้าไปดูในแง่ของเส้นทางทางเทคนิคแล้วไม่ดีเลยนะคะเพราะว่าหลุดแนวรับสำคัญสุดท้ายตรงบริเวณ5บาท75สตางค์ลงมาแล้วนะคะนั่นเองเนี่ยมี2ทางคือ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไซด์เวย์ออกด้านข้างนะคะหรือว่าถ้าหลุดตรงบริเวณ5บาท40ลงไปอีกเนี่ยก็อาจจะไปเห็นตรงบริเวณ5บาทจนถึง5บาท10ได้นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยราคาลงมาเยอะลงมาลึกนะคะอยากจะเรียนกับนักลงทุนว่าอาจจะต้องตามดูกันนิดนึงเพราะว่าในช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องของการประกาศงบการเงินนะคะ
ค่ะ
งบอาจจะออกมาไม่ดีก็ได้เหมือนกันนะคะอาจจะมีเหตุค่ะที่ทำให้ราคาหุ้นลงมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ลงมาแล้วอย่าซื้อสวนโดยที่ไม่ได้ดูว่ามันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ราคาหุ้นลงมานะคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณยุรีมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็แนะนำกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับภาพของ SET Index นะคะ น่าจะลงไปที่ 1,280 ถึง 85 นะคะ